ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในวัน ที่สองเนาะพี่น้อง โอ้ยภาพก็เป็นสีพี่น้อง มันมั่วไหม เป็นจังไดบัดนี้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ มันเป็นมั่วๆไหมพี่น้อง พ่อสิเห็นบ่น้อเนี่ยเนาะ แป๊บหนึ่งนะ หาองศาหามุมก่อน เออ พ่อได้บ่พี่น้อง มันก็ยังเป็นมั่วๆเนาะ เนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก มันก็ มาพบมาพ้อกัน ในการทำงานเนาะพี่น้อง มันก็ ชั่วมันสิหา อันนั้นได้เนาะก็อย่ามันเถาะสถานที่มันบ่เหมาะพี่น้องการทำงานเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเพิ่งไปตัด ไปตัดผมมา หัว ซ้ำกระบุงพี่น้อง บ่มีเวลา ก็อยากมาลงคลิปให้ต่องวดให้พี่น้อง ก็จะถามข่าวถามข่าวพี่น้องว่า มีผู้ใดโชคหมานแหน่บ่ ได้แหน่บ่ ได้ก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สั่งสั่งยามเฮาสิได้พี่น้อง บัดอั้นซะจักสิอั้นอีหยัง ยามสิได้ ก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะพี่น้อง ก็ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง พยายาม พลิกสูตร คิดค้น จนเข้าพี่น้อง แล้วก็เริ่ม เริ่มศึกษาว่า ทิศทางพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ก็ มั่นใจคือเก่าจักก็จักสิแม่นบ่แม่นก็มันก็มันบ่มีไผรู้จักคนเนาะพี่น้อง แต่ว่า คิดว่างวดนี้ก็ ถ้ามาจั่งซี้ ก็ แทบสิบ่ได้กลับพุ่นนะพี่น้องถ้าเป็นคือบางยานี่เนาะ บางยานี่จับทิศทางได้คือคือว่าเป็นศูนย์น่ะ ศูนย์หลักสิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มันก็เว้าบ่ได้ มันสิเป็นลูกฟุกก็ได้เนาะพี่น้อง ก็เฮาก็ไป เก็บวิเคราะห์ไว้เปรียบเทียบอาจารย์อื่นๆมันก็แนวใดก็บ่แน่บ่นอน มันก็ คือว่าน่ะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันก็มีความเสี่ยงพี่น้อง มันอาจจะเป็นลูกฟุกก็ได้เนาะ ก็ถือที่ ศูนย์เก้าพี่น้อง รูดรูดศูนย์นี่ก็คือ ได้ บัดนี้ มันก็ไปเข้า มันเสียที่มันบ่มีสองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีสองเนี่ยเข้าทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าถือว่า เลขวิ่งบางอย่างนี่ บ่พลาด ได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็งวดนี้ก็เฮาก็มาลองเบิ่งว่า มันสิเข้าดีคือบางอย่างนี่บ่ แต่ว่าค่อนข้างสิมั่นใจถ้าผู้ใดมาเบิ่งคลิปฟังคลิปพี่น้อง ถ้า ไปลงช่องอื่น รายละเอียดอาจจะบ่บ่ชัดเจน อันนี้สิเว้าให้ฟังพี่น้อง ความแรงของเลข มันตรงกับวันวันศุกร์เนาะ ถ้าจำบ่ผิด พี่น้องก็ ให้เล็งที่ สี่ก็ ค่อนข้างสิแรงอยู่ แต่ว่ามันบ่เด่น แต่ว่าพี่น้องเนี่ยอาจสิไป เอาเป็นองค์ประกอบก็ได้กับอื่นๆเพราะว่า เลขเซียนหนองคายนี่ก็เลขวิ่งบ่พลาดอยู่แล้ว ก็ให้แค่สองตัว บ่เคยให้ฮอดสามตัวเลขวิ่ง เนาะพี่น้อง ก็ให้เฮาเล่ๆไป เอาเลขวิ่งไปประประกบ คอยเบิ่งเลขในตารางเลขจับคู่ สิมักบ่ ก็ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะ อัน ทางเซียนเองก็ได้อยู่ครับ บ่ได้หลาย เลข โครงการคนละครึ่ง ก็ อยากให้มันเป็นคือบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง ถ้ามีช่องทาง ก็จับไว้ไปซื้อไว้ ซื้อไว้ก่อน สิเฮ็ดจั่งใดก็ ก็แล้วแต่ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ ไว้ ก็สามารถ เอาได้เลยครับ เพราะว่า ถ้าออกคลิปไปแล้ว ผู้นั้นผู้นี้มาสัมภาษณ์ มันสิอั้นครับ มันสิอั้น มันสิเล่นยาก เฮาก็ พิจารณาเอา คันบ่มัก ก็บ่เป็นหยัง อันนี้เว้าอธิบายสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ หรือสิไปคั่วตัวอื่นก็ได้อยู่ แต่ว่า ไอ้ เซียน เฮ็ดเอง ซื้อเองวิเคราะห์เอง ก็เพื่อแผ่ให้พี่น้อง พอได้มีข้อคิด บ่หลายก็ พอได้มี ได้ไปเปรียบเทียบอาจารย์อื่นๆเนาะ ก็มันบ่มีไผเก่งจักคนดอกพี่น้อง เฮาก็พิจารณาเอา คันฮู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็ ก็บ่กล้าเว้า แต่ว่าก็คิดว่ามัก คือว่าความแรง แรงอยู่ครับพี่น้อง คันเว้าไปหลายมันก็ มันสิเป็นแบบว่า เขาเอิ้นจั่งใด ประมาทหรือท้าทาย มันก็บ่มีไผรู้ดอกว่า มันสิออกตัวนี้แน่นอนเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งย้อนหลัง ให้เบิ่ง ประวัติหรือสถิติก็เลขวิ่ง ให้พี่น้องไปเบิ่งตรงนั้นเอา บางอย่างนี่ก็เข้าอยู่ เขาบ่ได้กลับพุ่นล่ะพี่น้อง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เนาะ ขีดเส้นใต้ที่ศูนย์เก้าเนาะ พี่น้องถ้าเคยเห็นคลิปก็ บ่ต้องเว้าไอ้ หลายใหญ่ห่างหรอก ขี้คร้านเว้า น้ำลายมันเหนียวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี บางคน บ่ต้อง ถ้ามีสูตร เอาไว้ซื้อเองซะ บ่ต้องมาแลกเปลี่ยนกับเซียนดอกผิดกับเซียนก็ยอมรับผิด บ่ต้องเอามาแลกเปลี่ยนกันครับ บ่ต้องมาอ้าง ถือก็คือถือเซียนก็ผิดเอง คันจริงแล้วก็ไปซื้อเอง ผมบ่บ่อยาก บ่ได้อวดไผ บ่ได้อวดไผ ก็คือ ก็คือ เฮ็ดเองซื้อเอง ก็คำนวณเอง บ่ต้องส่งมาให้ผม ผมบ่อยาก บ่อยากเว้าหลาย เนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้ดอกก็เก็บไว้โลด บางคนก็ส่งไปใน ไลน์ ส่งไปแล้วก็ยังส่งกลับแลก มา บ่บ่บ่ผมถ้าคนนั้นน่ะ ถ้าเรื่องมากผมสิบล็อกไปเลย ผมบ่อยาก บ่อยากเห็น ถ้าเก่งก็ไปซื้อเอาโลด ส่งมานี่มันก็บ่เข้าจักเทื่อ จักสิว่าจั่งใดส่งมาเลขเลขมาให้ผมตัด ผมก็บ่สามารถสิตัดให้ได้ สูตรของคุณคุณต้องรู้ว่าตัวตัด คุณสิเสนอหน้าเอามาให้ผมเฮ็ดหยัง เนาะ ก็ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะเว้าหลายก็ พี่น้องเพิ่นก็สิรำคาญก็ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องที่เว้าหลายเอาจักหน่อยก็ไปเบิ่งหวยกันครับ ครับนี่แหละหวย มักนำบ่พี่น้อง เด่นเจ็ดรองหนึ่งเนาะพี่น้องคิดว่า หนึ่งกับเจ็ดนี่ กอดข้อกันมาแน่นอน ระวังหนึ่ง มักหนึ่ง กับเจ็ดนั่นแหละพี่น้องเอาง่ายๆเอากะ ไปพิจารณาเนาะแค่บอกพี่น้อง ชัดเจนบ่ฮ้อนฮ้อน เหงื่อแตกแล้วพี่น้องอัดอยู่ในห้อง มันคือว่าล่ะห้องมันอับบ่ค่อยมีเวลายัน พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ฝาก กดดันกดไลค์กดแชร์ให้ผลักดันให้ช่องน้อยๆให้มันผ่านลุล่วงให้มีกดไลค์ได้สร้างกดไลค์ได้พันผ่านเด้อพี่น้องโอ้ยมือก็สั่นขอโทษขออภัย เอา สุดท้ายก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง โชคๆมันๆคือเก่า ตรงๆถูกตรงเนาะพี่น้องเนาะ ให้ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีหมาน ครับสวัสดีครับ